ออกมาจากบูธของ Geely นะครับหลังจากดู เอ็กซ์ ทู แบบเต็มอิ่มแล้วนะครับ ก็ประทับใจและชอบมากนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวไว้รอดูนะครับว่าอะไรยังไงนะครับ เขาว่าจะ keep ราคา ใน Motor Expo ไว้นะครับ ต่อให้เลย สองพัน คันไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ขอลอง กลับไปคุยกับเซลล์ดูหน่อยอีกทีหนึ่งนะครับ คือถ้าจะจองไว้ก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าคืนจองได้ถ้ารถจริงมาแล้วไปลองขับแล้วไม่ประทับใจจริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังเดินหาวูหลิง Starlight นะครับ อยากไปดูมากรถตู้ เอ็ม พี วี วูหลิง Starlight นะครับที่ ยังไม่เปิดสเปคอะไรทั้งนั้น ราคาก็ยังไม่เปิดนะครับ ราคาก็ยังไม่บอก แต่ว่าเห็นว่าน่าจะต่ำล้านนะแปดเก้าแสน หรืออาจจะต่ำกว่าอาจจะต่ำกว่านั้นนะครับ ก็อยากไปเห็นหน่อยเขาบอกว่าสวยมาก บอกว่า สวยมากมากแล้วก็คุ้มราคามากสำหรับวูหลิง Starlight นะครับ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่ง นะครับ อี วี โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับเอาเจอละ อ่า เห็นวูหลิงอยู่ข้างหลังแล้วนั่นนะครับ บูธวูหลิงเห็นไหมครับ วูหลิงอยู่ข้างหลัง เห็นป้ายไหมเอ่ยโอเค เดี๋ยวไปดูกัน จนเจอแล้วนะครับ นี่คือวูหลิง Starlight อี วี นะ เอ็ม พี วี อี วี เจ็ดที่นั่ง ซึ่งทุกคนกำลังลุ้นราคาและสเปคอยู่นะครับ โอ้ดูหน้าตาแล้วสวยเลยนะ ถ้าบอกว่าเป็น เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งที่เป็น Full อี วี นะครับ ราคาต่ำล้านอ่ะแปดเก้าแสนไปเดี๋ยวเข้าไปชมกันหน่อยนะครับ อืม มาดู ส่วนที่นั่งผู้โดยสารก่อนนะครับโอ้ เบาะก็เป็น เบาะสีน้ำตาลออกน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้มๆหน่อย ก็ดูดีนะ ดูไม่ได้แบบโลเลยดูใช้ได้นะครับ มีระดับระดับหนึ่งอืมใช้ได้นะ อืมที่วางแก้วมีปรับแอร์นะครับ อันนี้เจ็ดที่นั่งข้างหลัง เดี๋ยวค่อยไปดันในนั้นให้ดูนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อน อืม คอนโซลดูดีนะ แล้วก็มีซันรูฟเล็กๆ อืมเข้ามานั่งอยู่ในนี่เบาะผู้โดยสารตอนที่แถวที่สองนะครับ ใน Wuling Starlight อี วี แล้วนะครับ ใช้ได้นะเจ็ดที่นั่งนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นทางเดินผ่านไปได้ ข้างหลังนั่งได้สามนะครับ ตรงนี้นั่งได้สองนะนั่งสบายอ่ะเบาะแบบ เออสบายนะครับ ดูไม่ได้น่าเกลียดนะ ดูมีคลาสระดับหนึ่งนะครับ จริงสมราคาแหละสำหรับเป็น เอ็ม พี วี กลางๆนะครับ ประตูสไลด์ อืม อ่ะ อันนี้สไลด์ยังไม่ไฟฟ้าแฮะ เอาไฟฟ้านะไฟฟ้าไฟฟ้า ไฟฟ้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค มาเดี๋ยวไปชมดู ด้านหน้าบ้างคอนโซลคนขับนะครับ ไปดู อืม ลายสวยเลย นะสวย นั่งดูหน่อยนะครับ ปึ๊บ โอ้ เบาะปรับไฟฟ้า อืม มาเลยกระชับเลย จอกลาง มี wireless charger ห้องเก็บของ อืมเบาะนั่งสบายมาก ไม่ได้เลย พวงมาลัยดีเลย ชับมือ นี่นะครับต้นนะครับต้นนะครับ อืมตัวนี้เป็น soft touch soft touch นะครับ soft touch หมดเลย อืม ดูดีอ่ะ ดูดีจัง เยี่ยมเลย อืมนี่ charger double deck นี่นะครับ อืม อืม ดูข้างหลังหน่อย อืม นี่พอเบาะ ข้างหลังขึ้นมาแล้วนะครับ นั่งได้สามที่นั่ง อืม กว้างเลย กว้างมากอะโล่ง กว้างเลย อืม ที่เก็บของต้องเอาเบาะตรงนี้ลง เยี่ยม นี่ ฝาท้ายไฟฟ้า นี่ auto tailgate ลองปิดดูหน่อย อืม Starlight อ่าไฟสวยเลยอ่ะ ใช้ได้นะ ไฟสวยครับ ท้ายสวย อืม สวยเลย อืม อันนี้ยังใช้ ชื่อนี้อยู่ สวยเลย นี่แถมสปอยเลอร์ตรงนี้ติดมาให้เนี่ยมันดูดีนะ ไม่ต้องแต่งอะไรเลย โอเค ได้ชมสมใจอยากแล้วนะครับสำหรับ Wuling Starlight อี วี สีสวยคันที่เอามาโชว์เนี่ยนะครับ ยังไม่เปิดสเปคอะไรนอกจากบอกว่าวิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโล เอ็น อี ดี ซี นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าน่าจะประมาณผมไม่แน่ใจ สองร้อยสิบเอ็ด อ่า พี เอส หรือเปล่านะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ายืนยันแค่ระยะวิ่ง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แล้วจะเปิดตัวจริงๆ น่าจะหลังงาน Motor Expo แหละครับ น่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ ก็น่าลุ้นนะ คือสวยมาก ยอมรับว่าถ้าราคาต่ำล้านนะครับ กับ เอ็ม พี วี อี วี เจ็ด ที่นั่งเลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าทุกอย่าง full option ประตูสไลด์ก็ไฟฟ้า อืม ดูดีเลยนะครับ เรียกว่าตีตลาดแตกแน่ๆนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ผมจะรอติดตามนะครับ แล้วก็เข้าไปนั่งข้างในเนี่ยคุณภาพ ดีดีกว่าที่คิดเยอะนะครับ คือ คุณภาพที่กลางไปถึงพรีเมียมนะ แต่ถ้าด้วยราคาที่เป็นข่าวออกมาว่าจะต่ำล้านเนี่ย น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยขอรอติดตามนะครับเสียดายว่าไม่ทัน Motor Expo แต่ว่าถ้าหลัง หลังจากนี้ไปหรือไปตอน Motor Show เนี่ยเขาน่าจะมีแคมเปญมีโปรต่างๆออกมานะครับ โอเค ได้ชมแล้ว happy แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเดินเล่นชมบรรยากาศแล้วจะกลับไปที่บูธของ Geely ไปดู อี เอ็กซ์ ทู อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้พาชมเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า สมใจแล้วได้ดู Geely อี เอ็กซ์ ทู แบบละเอียดเลยทั้งรุ่น Max รุ่น Pro มามาดูรถที่จริงๆ อยากได้มากนะครับ แต่มันก็มันเกินความจำเป็นไปละสำหรับ Wuling Starlight อี วี นะครับ โอเค วันนี้บ๊ายบายแต่เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย